เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง 151 แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนั้นเพื่อนมาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่างลุง Rourke นะ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่อย่าให้ดักพุ่มนะตัวบางๆเดินเข้ามานี่มีหายแน่นอนครับแต่ว่าก็ยังเป็นตัวที่กากอยู่ดีนั้นเพื่อนหยอกหยอกเดี๋ยวคนเป็น main เขาจะเสียใจนะคือตัวเขาก็เก่งอยู่ครับ Rourke แต่ว่ามันต้องเลือกมาใน comp ฮีโร่ที่เหมาะๆกับเขาหน่อยนะเขาจะแพ้ฮีโร่แบบประมาณพวกตัวระยะเงี้ยตัว poke กับ Rourke จะไม่ค่อยชอบเลยครับอย่างเช่นตูเลนยูเอเอลสูอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าตอนเขากดโล่เนี่ยถ้าตัวพวกนี้ไม่ได้มาอยู่ในระยะต่อสู้ของเขาอ่ะเขาก็แบบ poke แป๊บเดียวโล่หายเลยครับ ulti เรานี่คือไร้ประโยชน์ไร้ค่าไปเลยเนาะ Rourke ก็จะไม่ค่อยชอบตัวพวกนี้สักเท่าไหร่นะคือแต่ถ้าเป็นแบบ comp ที่แบบ fighter เขาเยอะๆอย่างเวเลสอย่างเยน่าอะไรแบบนี้เนาะโห Rourke นี่แบบชอบมากนะคือเปิด ulti ชนได้สบายอ่ะผมพูดงี้ดีกว่า เพื่อนๆก็รอดูแล้วกันครับว่าตานี้ Rourke ของผมเนี่ยจะทำผลงานได้แบบดีมากน้อยแค่ไหนเนาะ คือมัวแต่โมนี่ buff เบิบนี่โดน invade หมดแล้วในช่วงต้นเกมก็จะเล่นลำบากหน่อยนะยังไงครับมาขโมย buff แดงเหรอเพื่อนโอ้โห อยู่3ตัวแบบนี้โดนไถแบบนี้บอกเลยว่ากลับบ่อแน่นอนฮะ แล้วผมโดน first blood จากทางด้านคาเฟนี่ไปด้วยนะ carry เขาได้สกอร์บอกเลยว่างานหยาบแน่นอนเรียบร้อยและตัดภาพมาจังหวะนี้คาเฟนี่โดนเก็บไปยังไงครับเทนมี passive เด้งเลือดแต่ว่าไถเข้ามาในบ้านแบบนี้ไม่สวยแน่นอนฮะโดน carry เราเก็บ kill ไปได้โอเคหลังจากที่เราเสีย buff แดงแล้วก็เสียชีวิตไปแต่เพื่อนเราก็เอาให้เป็นสกอร์2-1นะตอนนี้แล้วก็น่าจะได้เป็นทางด้านของมังกรอีกต่างหากบอกเลยว่าคุ้มจัดนะ แต่ทีมเขาเวเลสก็เอาเป็นทางด้าน Dark Slayer ไปได้นะครับแลกกันไปเนาะแต่ผมก็ยังมองว่าโมเมนตัมยังมาตกอยู่ที่ทีมเรานะความได้เปรียบนิดๆหน่อยๆนิดเดียวตอนนี้ยังไม่ได้แบบได้เปรียบขนาดนั้นเนาะ โอเคยังไงครับเซเนียลจังหวะนี้รอดหรือเปล่าโอเคติดพิษตายหรือเปล่านะเพื่อนผมยิงอยู่ยิงอยู่โอ้โห คือตอนนี้เราก็แรงนะแต่ว่ายังแรงไม่สุดนะเพื่อน คือแรงอะแรงจริงแต่ขาดความเร็วครับตอนนี้เดี๋ยวรอได้ทางด้านของFirestorm Bow ก่อนเนาะหรือธนูฟาร์มคือตอนนี้ยังขาดแค่ความเร็วครับถ้าได้ความเร็วมาเพิ่มนี่ดักพุ่มบอกเลยว่าแตกแน่นอนนะแต่ผมอันนี้ผมไม่รู้เลยนะทำไมแบบอันดับ1อันดับ2แบบจัดเซต item เอาคิวก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งพูดครับจังหวะนี้เดี๋ยวไม่มีสมาธิยังไงโอ้โหอึดเหลือเกิน ต่อคืออันดับ1อันดับ2อ่ะเขาจัดเป็นธนูฟาร์มหมดเลยก็แทบทั้งหมดเลยมั้งไม่ค่อยมีใครเล่นดาบฟาร์มเลยนะ Soul Reaver อะไรเงี้ยผมไม่รู้นะแต่ว่าตอนลุกแต่ก่อนเขาก็เล่นไอ Soul Reaver กันนะตอนนานแล้วอะผมก็จำไม่ได้แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ใช้ธนูไม่รู้นะผมก็เซตตามเขามาผมไม่ได้มีความรู้เลยครับเรื่อง item ของแต่ละตัวละครแบบเนี้ย แต่คงจะดีแหละอันดับ1อันดับ2เขาเลยใช้กันแต่คือถ้าออกเป็นดาบแดงมันก็จะทำให้ skill เราแรงขึ้นนะแต่ว่ามันก็จะแลกมากับการที่เราจะยิงช้าเนาะแต่ว่าดักพุ่มทีนี่ผมว่าโอ้โหแรงจัดอะ น่าจะแรงจัดเลยแหละ แต่ว่าธนูมันก็ดีครับเน้นยิงบวกระยะยาวเนาะเราเปิด ulti ยิงยัดยัดยัดเนี่ยอย่างเช่นจังหวะเนี้ยมาดีเพื่อนบอกเลยว่าไม่รอดเรียบร้อยไปได้มาเกนก้าโดนเก็บแล้วคาเฟนี่ก็ตามไปแล้วเทนยังไงฮะเรียบร้อยโอ้โห3 นาทีกับ triple kill บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะทีมเขาเสียไปถึง3ตัวแล้วตอนนี้จะ4นาทีแล้วด้วยเพื่อนๆเกาะป้อมหายเรามีสิทธิ์เอาบ้านเขาได้ด้วยนะแล้วเวเลสเข้ามากันผมบอกเลยว่าตัวเดียวนี่กันยากอยู่นะโอเคยังไงเรียบร้อยฮะก็เป็นไปตามคาดนะมาคนเดียวแต่ถ้าเวเลสแบบเฟี้ยวๆเลยนะเขาก็มีสิทธิ์เอาเราได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวเลสเนี่ย มันเก่งตอนโดนลุมอยู่เหมือนกันนะเพื่อนจังหวะเมื่อกี้ถ้าเขาไม่รีบจ่าย ulti อ่ะเขามาจ่ายให้โดนคนอ่ะแล้วเขาเกี่ยวโดน stun หมดอะไรเงี้ย stun สักตัวนึงแล้วก็ปั่นให้โดนหมดอ่ะ ผมว่ามีสิทธิ์เขาเอาเราลงเลยนะ3คนเพราะว่าผมก็ไม่มี ulti แล้วนะเมื่อกี้เอามัวแต่โมแล้วยังไงเทนเรียบร้อยโดนเก็บไปครับแมนก้าหลุดเดี่ยวเรียบร้อยผมเอาให้นะเพื่อนแล้วคาเฟนี่ยังไงต้องถอยครับอยู่ไม่ไหวจริงๆคือตอนนี้ฮีโร่ทีมเราอ่ะโถมเดือดมากนะ เป็นฮีโร่ fight ที่แบบ รับก็ดีโถมก็ดีนะผมมองว่าคือตัวผมนี่รับทีมเขาได้หมดเลยถ้าโดดเข้ามาเนาะคือ ulti เรามันค่อนข้างดีอยู่ครับมันมีประโยชน์นะถ้าเลือกมาใช้ให้ถูกต้องอ่ะอย่างตาเนี้ยผมว่าผมเลือกมาค่อนข้างโอเคอยู่ คือผมก็ดูจากฮีโร่ทีมเขานะเวลาผมจะเลือกตัวหรือหยิบตัวอะไรมาเล่นอ่ะผมว่าตานี้ลุกเล่นได้ผมก็เลยหยิบมาเนาะคือสามารถรับทีมเขาได้หมดแหละผมว่าก็กลัวเวเลสตัวเดียวครับเพราะว่า ulti เขาเนี่ยมันทะลุเกาะใช่ไหมถ้าเลือดผมเหลือน้อยนี่เขาโดดมาผมก็ตายอยู่ดีนะต่อให้ผมกด ulti คือมันจะไม่มีผลกับ ulti เวเลสครับ ulti ของผมเนี่ยก็ต้องระวังเขาไว้ครับ โอเคจังหวะนี้ที่เลนกลางยังไงครับแมนก้าเหมือนจะหลุด position หรือว่าหลุดตำแหน่งนั่นเองนะบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนนะมันแหลมเกินไปเพื่อนภูมิซ้ายนี่พลึบพลับแน่นอนนะเรียบร้อยเทนถ่ายผมออกมาแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าไม่มี damage โหสองตัวนี้นี่กล้ามเนื้อจัดนะเพื่อนคือแบบอึดเกินเอายังไงเวเลสโดดเข้ามาแบบนี้บอกเลยว่าเอาหน้ามารับกระสุนปืนเราหรือเปล่าโอ้โหแล้วทีมเขาจะอึดไปไหนล่ะจังหวะนี้ยังไงฮะได้เทนมาอยู่โอ้โหต้องขอบคุณเซเนียลที่ warp ลงหัวเราเลยนะแต่ว่าเซเนียลก็เสียชีวิตไปนะฮะคือแอบเล่นลึกไปหน่อยนะเพื่อนเลยโดนเขาเก็บขาบ้านไป โอเคยังไงครับยังไงอยากจะเดินเข้ามา ผมก็รออยู่นะนึกว่าจะเดินเข้ามา แล้วไม่รอแล้วเพื่อนๆใส่เลยแล้วกันยังไงจังหวะนี้โอ้โหบอกเลยว่าอึดแค่ไหนก็ไม่รอดนะสำหรับทางด้านของมอทอสกาลีนี่เปิด M16 ยิงตับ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 รอดก็บ้าเลยฮะโอเคเราเปิดเป็นหน้า Dark Slayer ไปเลยแล้วกันนะให้กาลีกับไวเลตนี่ดันกลางไปเอ้าผมลืมดูว่าไม่มี creep แล้วโอเคถอยมาก่อนก็ได้เพื่อนตอนนี้ก็น่าจะเป็น timing ของการฟาร์มนะครับหลังจากที่ fight กันไปหลาย fight แล้วคือ6นาทีนี่ fight กันเดือดมากนะ ค่อนข้าง fight กันไปหลาย fight อยู่เหมือนกันครับ ให้เวลาเราได้มาฟาร์มมั่งเนาะจะได้มีของไปเล่นใน fight หน้าครับ และทางด้านเวเลสก็เก็บมังกรไปนะอุ้ยเพื่อนเราเจาะกลางเป็นที่เรียบร้อยฮะสวยงามครับยังไงฮะเลนกลางตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ดูจากหลอดเลือดทีมเรานี่ไม่น่ามีใครเจ็บเลยนะเป็นทีมเขาซะมากกว่านะพี่เจ็บ คือตอนนี้สามประสานที่เลนกลางนี่บอกเลยว่าเอาอยู่นะเป็นทางด้านกาลีไวโอแล้วก็เซเนียลนะครับ รวมพล skill poke เลยอ่ะให้เซเนียลยืนรับตัวเดียวนี้ก็ได้หมดนะ คือใครจะตายก็ warp ลงหัวอีกโอ้โหเซเนียลเป็น support ที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับไม่รู้เพื่อนๆแบนกันหรือเปล่านะแต่ว่า rank ที่ผมเล่นนี่ผมแบน ผมอะเป็นคนแบนเลยถ้าไม่รู้จะแบนตัวอะไรอะเซเนียลนี่ไปเลยฮะคือค่อนข้างเป็นตัวที่รับเพื่อนได้ค่อนข้างดีนะครับเจอคนเล่นเป็นๆนี่แอบน่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้รูปเกมเรียกได้ว่านำเลยนะ สกอร์ก็จะอยู่ที่11-3ก็ต้องค่อยๆเล่นไปนะครับสำหรับรูปเกมตอนนี้เนาะไม่ต้องไปรีบร้อนครับลุกเป็นตัวที่ผมมองว่าจังหวะขึ้นป้อมอาจจะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นจังหวะดักพุ่มนี่ของจริงเลยฮะลุกแล้วเหมือนทางด้านมาเกนก้าเมื่อกี้แม่น่าจะโทรมาตามนะครับก็เลยยืนนิ่งแล้วหม้อทอดมาทำอะไรหม้อทอดแต่ผมไม่สนใจไงเจาะเข้ามาด้านหลังคาเฟนี่หลุดเดี่ยวบอกเลยว่า double kill ฮะโอ้โหคาเฟนี่นี่ขนมกรุบเราเลยนะแล้วเทนยังไงครับหม้อทอดโอ้โห และโดนทางด้านเวเลสเข้ามาเติมได้อย่างสวยงามครับผมก็เสียชีวิตไปแต่ว่าตรงนี้ยังเหลือ3-3ครับ1ทางโอ้โหบอกเลยว่าเดือดจัดนึกว่าเล่น mid war นะและเซเนียลโดดใส่เป็นทางด้านของหม้อทอดแต่ว่าเวเลสเข้ามาปั่นกาลีเปิด M16 ยิงอะตับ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 โอ้โหบอกเลยว่าไม่อาจต้านทานนะคือแบบยิงแรงมากแต่ว่าเซเนียลก็สอย kill ไปได้ถึง2ตัวนะครับหมอทอสยังไงเพื่อนหนีไปบอกเลยว่าต้องหนีไปนะหันกลับมาสวนไม่น่าโอ้โหแล้วหันกลับมาสวน มี EQ นี่เองเลยกล้าเล่นนะครับ ก็ตัดไปนะครับสรุปเมื่อกี้มอทอสรอดนะครับเขาก็หนีกลับไปได้แล้วจังหวะนี้เหมือนทางด้านคาเฟนี่จะหลุดเดี่ยวบอกเลยว่าเอาเราไม่อยู่เอาเราไม่อยู่โอ้โหคือ3ทีนะ3นัดพอนะครับสำหรับคาเฟนี่ ตัวบางๆนี่ลูกชอบโอเคเปิดไปทางด้าน Dark Slayer ไปเลยแล้วกันนะเพื่อนหลังจากที่เราเก็บ kill carry เขามาได้แล้ว คือเล่น carry หนีมาฟาร์มแบบเมื่อกี้ก็ดีอยู่ครับแต่ว่ามันลึกเกินไปเนาะไม่มี roam มาคอยกันด้วยมีสิทธิ์ที่จะโดนปิดแบบนี้สูงนะครับการเล่น carry ก็ต้องคอยดูทีมเขาด้วยเนาะใน minimap ว่าโผล่ตรงไหนบ้างถึงจะออกมาฟาร์มได้การหาตังค์เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับโอเคจังหวะนี้เทนยังไงโอ้โหคือหายไปเลยนะบอกเลยว่า damage ทีมเรานี่เหลือล้นจัด อ่ะน่าจะได้ขึ้นป้อมเขาอยู่เซเนีย warp มาโอ้โหก็คือภาวนาให้เขา warp มาทันนะแต่ว่าไม่ทันนะเพื่อนโดนเก็บไปถึง2ตัวที่เลนล่าง ยังไงฮะอยากจะวัดเหลี่ยมวัดเชิงกันหน่อยไหม ulti ผมอีก4วินะคือพร้อมปะทะเลยแหละเอ้ามาเคลียร์ creep อะไรไม่ตามมอทอสไปเหรอเพื่อนเรียบร้อยฮะบอกเลยว่าถ้าเข้ามาทีละคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็ตายสิครับโอเคจัดไปเป็น double kill ที่เลนกลางนั้นเพื่อน โอเคเขาเสียชีวิตไปถึง4ตัวแต่ว่าเกิดมาอีก1ตัวตอนนี้3ตัวกำลังรอ cooldown เกิดผมว่าน่าจะได้ป้อมเขาแหละเนี่ยได้แค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็ไม่น่าจะได้อะไรละกาลีก็พยายามเปิด ulti กดดันไปนะครับ เอ้ยหรือว่าได้ไหมไม่ได้ดิระวังเวเลสโดดมาเกี่ยวนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะได้เสียชีวิตกันทั้งหมดนะ ผมก็หวั่นๆอยู่นะ แต่ถ้าต้องบวกกันจริงๆก็ต้องบวกครับผมมี ulti อยู่เนาะผมก็พร้อมลุยอ่ะเอายังไงดีเราจะปล่อยให้มังกรเราโดนเคลียร์แบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนปึ้งใส่ไปนะครับจังหวะนี้เปิด ulti แล้วยัดเข้าไปบอกเลยว่าเทนไม่น่ารอดเรียบร้อยออกมาก่อนเรารับป้อมไปค่อนข้างหลายทีแล้วเป็นแพนด้าเก็บคาเฟนี่มาได้ยังไงยังไงโอ้โหคือนัวจัดนะเอ้ยไม่สวยเนี่ยเวเลสปั่น เกือบแล้วถ้าเล่นต่อนี่โดนเวเลสเก็บหมดแน่ผมบอกเลย คือเวเลสเนี่ยถ้าปั่นโดนหลายตัว skill เขาจะยิ่งลด cooldown แบบไวมากนั้นเพื่อนนะให้เขาแบบเกี่ยวใช้ skill ปั่นได้เรื่อยๆเลยอ่ะเราต้องถอยออกมาก่อนครับ เมื่อกี้ค่อนข้างไม่สวยจริงๆนะแล้วเวเลสโดดเข้ามาเกี่ยวหน้าไวโอเลตแต่ว่าปั่นไม่โดนแต่ไวโอเลตก็ไม่รอดอยู่ดีนะ นิดเดียวเองครับเมื่อกี้อุตส่าห์เป็นทางด้านเวเลสที่ปั่นไม่โดนนะแต่ก็ยังโดนเก็บไปได้อยู่ดีโอเคมาไม่น่าจะรอดแล้วทางด้านมอทอสตอนนี้ยังไงเพื่อนเอาหน่อยไหมล่ะปึ้งโอ้โหแล้วเขาโดดไปหาด้านกาลีเรียกได้ว่าสวนกระแสนะเอากาลีเราไปได้คือข้ามหน้าข้ามตาผมจัดนะโดดข้ามหัวผมไปล่อกาลีทีมผมเฉยเลยโอเคแต่ก็ยอมปล่อยไปครับเราได้เข้ามาถึง2ตัวก็ค่อนข้างคุ้มอยู่มั้ง โอเคยังไง ทากิยะดีจินะครับเป็นทางด้านของเซเนียลนะชื่อในเกมเขาทากิยะดีจิไม่รู้เขาจะเปิดให้ผมหรือเปล่าจังหวะนี้แพนด้าโดดไปทากิยะดีจิ warp ใส่หัวผมแต่ว่าผมใส่ด้านคาเฟนี่บอกเลยว่าไม่น่ารอดแล้วจับไป legendary นะโอ้โหแล้วเก็บไปถึง2ตัว จัดเทนจากคาเฟนี่บอกเลยว่าเอาผมไม่อยู่จริงๆนะช็อตนี้น่าจะ end บ้านแล้วหรือเปล่านะครับเอ้าแล้วมีใครเนี่ยอยากจะมากันบ้านบอกเลยว่าเลือดเองไหลเป็นน้ำแน่นอนนะสำหรับทางด้านของมาเกนกาอะไรครับเพื่อนคือมีแต่กล้ามเนื้อไม่สามารถทำอะไรเราได้จริงๆนะสำหรับทีมเขาโอเคแล้วก็คว้าชัยชนะมาได้นะครับสำหรับตานี้ ไปก็ไปดูผลงานกันดีกว่าว่าลูกของผมเนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับตานี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตาที่แบบโคตรเดือดโคตรมันนะคือคิวกันกระหน่ำเลยนะเพื่อน โอเคก็ได้เป็น MVP นะในดาวที่ 27 Conqueror โอเคก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ